ในสายตาศัตรูหรือว่าคู่อริของคุณเนี่ยเขามองคุณอย่างไร ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค energy ของศัตรูของคุณก่อนแล้วกันนะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างถ้าตรงไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ energy ของเขาคนนั้นนะคะ เป็น energy ของคนที่มีความกวนโอ๊ยอ่ะ กวนประสาท เป็น energy ของคนที่ดูนิ่งนะคะ ดูนิ่ง ดูมีเกม เล่นเกมเป็น อ่า เจ้าน้ำตา บีบน้ำตาเก่ง ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าบางสถานการณ์เนี่ย เขาสามารถที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นได้ แต่เขาก็ จะไม่ได้หลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้นๆ อืม เขามักจะสร้างดราม่าให้ตัวเขาเอง มักจะสร้างดราม่า มักจะทำให้คนสงสารเขา แล้วก็ตัวคุณอาจจะตกเป็นคนที่แบบ เป็นจำเลยอ่ะ เป็นแบบว่า เป็นคนที่ดู ดูใจร้ายกับเขา อ่ะ ฟีลนี้นะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วดูแบบ เอาตัวรอดได้นะ หมายถึงว่าศัตรูของคุณคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ในทุกๆสถานการณ์ แต่เขามักจะทำให้ มีอะไรบางอย่างอ่ะ มันคือมันไม่มีเรื่องก็ก็จะทำให้มันมีเรื่องอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วเขามองคุณอย่างไรคะ แล้วเขาคนนั้นเนี่ย ศัตรูของคุณคนนี้นี่เขามองคุณอย่างไร อืม หกไม้ แปดไม้ เขาอะค่ะมองว่าคุณอะเป็นคนที่ อู้ energy คล้ายๆกัน เป็นคนที่มี energy อะไรบางอย่างที่มีความคล้ายกันเหมือนกัน ทันกันน่ะ เออ ทันเกมกันน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนนะ แต่ว่าถ้าครั้งไหนคุณทนไม่ไหวอ่ะ เออ คุณก็ คุณก็ด่าไม่เลี้ยงเหมือนกัน เขามองว่าคุณเป็นคนที่ชอบเอาชนะเขานะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ เขาอาจจะคิดไปเองก็ได้ เขารู้ว่าคุณน่ะรู้ทันเกมเขา เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนยังไง เป็นคนที่ ถ้าอันไหนไม่ได้ไม่ยอม คุณก็จะพูดมาตรงๆ แต่ว่าถ้า เหตุการณ์ไหนหรือว่าสิ่งไหนที่คุณยังรู้สึกว่า เออ ปล่อย ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็รู้แหละ เขาก็ดูออกแหละว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน คุณเป็นคนที่มีเพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนเยอะหรือเพื่อนน้อย แต่เขารู้ว่าเพื่อนของคุณน่ะ คุณภาพ อืม เขารู้ว่าเพื่อนของคุณหรือว่าคนที่ support คุณอยู่อ่ะ เป็นคนที่ ที่เขาไม่มี อืม คือพูดง่ายๆว่า ถ้าคุณมีเพื่อนหรือว่ามีครอบครัว คนเหล่านั้นหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณจะเป็นคนที่มีคุณภาพมากๆ เป็นคนที่พร้อมที่จะ support คุณได้เสมอในทุกๆเรื่อง แต่ในทางกลับกันน่ะ เขาไม่ได้มีศัตรูของคุณคนนี้เขาไม่ได้มีเพื่อนหรือไม่ได้มีครอบครัว ไม่ได้มีคนรักที่พร้อมที่จะ support เขาขนาดนั้น มันก็เลยทำให้คนคนนั้นเขารู้สึกว่าอิจฉาคุณนะ แล้วเขามองคุณอย่างไรอีกคะ เขามองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่กล้าลุย เป็นคนที่เล่นเกมเป็นเหมือนกัน นะ เป็นคนที่มักจะไม่ได้ลงมือเลยในทันที มักจะมีแผน <laughs> มักจะต้องมีการวางแผนอะไรบางอย่างก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะ เป็นคนที่ ฉลาดอะ ฉลาดเป็นกรดเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มอง อะไรในหลายๆแง่มุม ไม่ได้เป็นคนที่ถ้ารู้สึกแล้วพูดเลยไม่ใช่ คุณจะเป็นคนที่แบบคิด คิดแล้วคิดอีกถึงจะพูดออกมา ครั้งไหนถ้ามันสุดจริงๆ หรือว่าครั้งไหนถ้าคุณไม่โอเคจริงๆอ่ะ เขาต้องเตรียมตัวรับมือคุณไว้ให้ดีๆ